นี่ก็คือมัลดีฟประเทศจีนแต่อยู่ที่เมืองจูไห่ว้าวสวยมากผมว่าจุดนี้เหมือนมัลดีฟนะทุกคนโอ้โห สวยจริงๆอ่ะผ่านสายตาจุดนี้ห้ามพลาดนะเกาะว่ายหลิงติงเต่าครับอยู่ที่เมืองจูไห่ครับยิ่งขึ้นมาดูวิว ยิ่งสวยอ่ะทุกคนมองเห็นทะเล อยู่ตรงกลางว้าวสวยมากทุกคนแล้วตรงนี้ก็คือจุดแลนด์มาร์คจูไห่นะครับชื่อว่า日月贝ผมพูดได้เลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผ่านไปมาเก๊าก็มาถึงเมืองจูไห่แล้วครับจูไห่บางคนบอกว่าเป็นเมืองบางคนบอกว่าเป็นเกาะเพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่เล็กที่สุดในมณฑลกวางตุ้งนะครับแล้วคนจีนบอกว่าที่นี่มีเกาะเป็นเหมือนมัลดีฟซึ่งทีนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวจูไห่กันมัลดีฟจีนสวยงามแค่ไหนเราไปดูกันนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเซียงโจว港นะครับ ที่นี่นะครับก็เป็นเซียงโจว港แล้วตรงนี้ก็คือจุดแลนด์มาร์คจูไห่นะครับชื่อว่า日月贝พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับทุกคนสวยมาก นี่นะครับทุกคนเซียงโจว港ครับ ทุกคนสามารถซื้อหน้างานได้นะ ส่วนผมคือซื้อที่ WeChat นะครับเพราะฉะนั้นนะก็คือสแกนเข้าก็ได้แล้วสแกน QR code ครับ
哎，
请问一下几点进去啊？8:40的船。
他们开早会，提前10分钟检票的，不急啊。
อ๋อโอเคโอเค谢谢啊ก่อน10 นาทีนะขึ้นรถ ตั๋วครับ ก็รอที่นี่นะครับก็ทุกคน คนก็ยังไม่เยอะนะ ก็มาเรื่อยๆครับ เข้าไปได้แล้วทุกคน เรือของเราคือ8:10นะครับตอนนี้8 โมงครับ ตัวกระเป๋าครับทุกคน
前面这样看这里，可以了，拿好了。
好谢谢ตอนนี้กำลังขึ้นเรือนะครับทุกคน ตั๋วคือ140 บาทนะคะขาไปคือ100อ๋อไม่ใช่ <laughs> 140 หยวนค่ะขาไป แล้วก็ขากลับก็140 หยวนนะครับ ประมาณบาทถ้าเป็นบาทเท่าไหร่140คูณ2ประมาณ1,400 บาทนะครับทุกคน นี่นะครับ เรือที่ เรานั่งไปค่ะ นั่งไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะ ก็ถึงแล้ว ก็ไม่นานนะ โอเคอยู่อะคิดว่าก็ไม่เมาเรือนะ มันนั่งตรงไหนอะ จะหาที่นั่งก่อนนะครับทุกคน มันนั่งตรงไหนก็ได้หรอครับ请问一下坐哪都行吗？还是按？
斜对号坐的。
ซื้อตั๋วนะคะ มีที่นั่งค่ะ160โอ้โห เข้ามาคือคนเยอะมากเลยครับ ทุกคน รถกำลังออกแล้วนะครับทุกคน เห็นปะมีผ่านจุกเลนมาร์ค日月杯นะครับ สวยมากอ่ะตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้โห ตอนนี้ตอนเช้านะ ประมาณ8:40แล้ว เรือออกตรงเวลานะทุกคน ไม่ได้สายครับ ให้ทุกคนดูมุมนี้จะไม่ย้อนแสงครับ เห็นไหม สวยอะครับทุกคน
看好路啊，
เฮ้ย มาถึงแล้วทุกคน คิดว่านั่งมา1 ชั่วโมงไม่เวียนหัวนะไม่รับเมารถนะ แต่ก็อยากวัว1 ชั่วโมง แต่ยาดมมันใช้ได้เยอะนะ แม่อันจะอ้วกแล้วอะ เพราะผมก็เป็นคนเมารถเมาเรือง่าย แต่ดีแล้วมันถึงแล้วครับทุกคน เกาะนี้จะชื่อว่าว่ายหลิงติงเต่านะครับทุกคน มันอยู่ที่ จูไห่ครับ เดี๋ยวเราเติมไป ที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งก่อนนะครับ ประมาณ400กว่าเมตรครับ วันนี้ไม่ได้หนาวมากนะ เมื่อวานคือหนาวมากเลยใส่เสื้อทั้งหมดในตัวยังหนาวเลยครับทุกคน แต่เดินไปเดินมาก็ไม่ได้หนาวแล้ว ถ้าอยู่เฉยๆคือหนาวมาก นี่นะครับทุกคนที่เที่ยวที่แรกครับชื่อว่า玉带环腰นะครับ ก็ลงจากเรือ อยู่ด้านซ้ายมือครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลครับ ก็คล้ายๆทริปที่แล้วที่เราไปที่ มาเก๊านะครับ <coughs> ที่นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ มันติดทะเลกว้างครับ แต่มาเก๊า อันนั้นแคบครับ ถ้าทางเดินครับ ฝั่งนู้นก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับที่เที่ยวที่แรกครับ ทุกคน นี่นะครับเดินไปก็ เป็นชมวิวครับ <coughs> เดินไปชมวิวได้ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ แล้วจูไห่ก็มีหลายเกาะนะนี่เห็นไหม ไกลๆมี1 2 3 4 5นะครับ เราก็คืออยู่ที่ว่ายหลิงติงเต่านะครับ มีหลายเกาะนะคะที่จูไห่ มีกุ้ยซันเต่าเมื่อกี้เราก็ผ่านไปนะครับ แล้วมีตงเอ้าเต่า นี่ก็คือว่ายหลิงติงเต่านะครับทุกคน แล้ว คนจีนบอกว่าที่นี่จะเป็น มัลดีฟเล็กๆที่จีนนะครับ <laughs> ลงเรือแล้วฝั่งตรงนี้ก็มีรถนั่งไปนะครับ นั่งไปเที่ยวครับ ถ้าใครเดินไม่ไหว นั่งรถไปก็ได้นะ แล้วมีหลายที่เขาไปได้เลยครับ ถ้าใครใช้ภาษาจีนไม่ได้ก็ Google Translate ก่อนนะ ผมคิดว่าคนจีนเขาเข้าใจแหละ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วเกาะนี้มัน มีคนทำธุรกิจเยอะนะครับ ไม่ใช่เกาะที่ไม่มีคนอยู่ ไม่มีอะไรนะครับทุกคน เกาะนี้จะค่อนข้างมี ทรัพยากรนะครับทุกคน เขามีป้ายบอกไปที่ไหนด้วยนะครับ แล้วมีภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวหลงทางหรือว่าไปไม่ได้นะครับ ที่จริงพวกนี้จะค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องกลัว ไปไหนก็สะดวกครับ ไปได้หมด แล้วที่เที่ยวที่สองที่เราไปนะครับ มีป้ายบอกด้วย生活不需要和人攀比，但在这里欢迎公开攀比。4.5 กิโลนะ โอ้โห เดินไป10 นาทีอะ ไกลมาก นั่นนะครับ เมื่อกี้บอกว่า ตรงฝั่งโน้นนะที่นั่ง รถไปได้ครับ ก็ไม่ต้องเดินไป4.5 กิโลนะ แต่ผมชอบเดินอ่ะผมก็ เดินไปดู กันนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมวิวแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็ สะพานอ๋อสะพานอยู่ฝั่งนู้นครับ ก็คือเมืองจูไห่ครับ เมื่อกี้เราก็จัดตรงนู้นผ่านไป มาถึงตรงนี้ ลงมาก็เป็นทางแบบนี้นะคะ เหมือนทริปที่แล้วที่เราไปมาเก๊าอ่ะ คือเดินไปเรื่อยๆเลย แล้วมีเรือมาส่งของด้วยนะที่นี่ โอ้โห ก็หมายถึงว่า เกาะนี้มัน ธุรกิจเยอะนะ แต่ผมคิดว่ามาเก๊ามัน สวยกว่านะ ถ้าทางเดินแล้วก็ ทะเลด้วยอ่ะ ถ้ามาเก๊าที่เที่ยวอันนั้น จะสวยกว่านี้ ระหว่างทางมันก็มีป้ายบอกด้วยนะ นี่นะครับ เป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็คือ ไปไหนกัน แล้วสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงไหนครับ คนจีนเขาทางดีเนาะ ทางมันง่ายๆ ทุกคนเข้าใจหมดอ่ะ ต้องเดินไปไหนครับ ไม่ต้องไปหา แต่มาเก๊าไม่มีนะทุกคน มาเก๊าคือผมไปหาเองเลย โอ้โห วันนั้นคือตื่นไป เหนื่อยมาก ถึงจะหา จุด ไปทาง เส้นชัยของมาเก๊าได้ 你好，你们也去矿石湖吗？
嗯，我们随便逛逛。
哦，只是随便逛逛。
嗯，转一圈。
<laughs> 矿石湖是不是在前面要走到啊？
这个我们也不太懂，我们也是游客。
哦，也是游客，
嗯，第一次，
第一次来，从哪边来？
从浙江，
哦，浙江，那也挺远的。
嗯，1000多公里，
哦，你们坐飞机还是坐火车？
飞机。
啊，坐飞机。ระหว่างทางเจอคนจีนนะ ไปถามเขาว่าไปถูกทางหรือเปล่า เพราะผมก็กลัวหลงทางนะ มีป้ายบอก ผมก็กลัวหลงทางเดี๋ยวต้องตึงกลับไปมันเสียเวลาไง ทุกคน ก็ถามคนระหว่างทางดีกว่า มันชัวร์นะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาเสียแรงครับ ตอนนี้คือเดินไปเหนื่อยมากครับ
你在上山哈。
打火机
嗯，你打火机放在这里，到时候
没有没有都没有。
登记一下，登记。
ต้องลงทะเบียนนะครับถ้าไปที่เที่ยวที่สองขึ้นไปในภูเขา
10:52，
10:52
一万。
有啊。4，上面是不是就是矿山湖啊？
二师傅这边，
叔叔，哦，这边，那上去是什么？
上去北帝庙石景公园。
哦，好的，谢谢你啊。นี่นะครับ มีแผนที่นะครับทุกคน เนี่ยแผนที่ใหญ่ครับทุกคน เมื่อกี้เราก็คือจากตรงนี้ใช่ไหมท่าเรือ แล้วก็เดินไปฝั่งด้านขวานะครับ ถ้าใครอยากขึ้นภูเขาอ่ะ ก็ขึ้นที่นี่ได้นะ ไปที่เป่ยตี้เมี่ยวนะครับ เป็นวัดเป่ยตี้ได้นะ ไปไหว้วัดครับ <laughs> คนไทยชอบไหว้วัดใช่ไหม ชอบไปวัด แล้วก็เราก็คือจากตรงนี้นะครับ แล้วก็วนไปฝั่งด้านซ้ายครับ โอเค ขึ้นมายังต้องลงทะเบียน นี่เป็นครั้งแรกที่เจอนะ ขึ้นไปสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติต้องลงทะเบียน แต่ไม่เป็นไรแค่เขียนชื่อเฉยๆแล้วเขียนเบอร์โทรไม่ได้มีอะไรครับ ก็มาได้ครับ แค่ไม่ให้เอาตาหัวจีมาก็พอ เขาน่าจะกลัวไฟไหม้มั้ง เขาก็มาตรวจที่นี่ครับ <laughs> ระหว่างทางจะเห็นคนจีนเขียนป้าย คำเตือน ตลกมาก上午一把火，下午看守所，地上冒股烟，拘留15天。 <laughs> โอเค โอเค เก่งมากครับทุกคน คนจีนมันตั้งประโยชน์ ตลกตลกอ่ะ <laughs> เป็นคำเตือนมันเก่งมาก ก็อย่าเอา 打火机มานะ เอา打火机มา ก็ ไปเข้าคุก15 วันนะ <laughs> ถ้ามีไฟไหม้ครับ โอ้โห ทุกคน เดินตรงระหว่างทางนะครับ เดินถึงขึ้นทางแล้วนะครับ โอ้โห จุดนี้สวยอ่ะ ก็อยากถ่ายให้ทุกคนดู เห็นไหม โอ้โห ที่นี่สวยมาก แต่ระหว่างทาง เหมือนจะก่อสร้าง ถนนนะ ก็เห็นพวก ก่อสร้างถนนอยู่ครับ ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> แต่ชอบนะ ชอบเดินแบบนี้ครับ เราเดินแบบนี้ด้วย แล้วก็ชมวิว ทะเลด้วยใช่ไหม ก็รู้สึกดีอะมีความสุข ถึงจะไม่อยากนั่งรถนะ นั่งรถไปก็คือ นั่งถึงแล้วก็ถึงแล้วครับ เดินไปดีกว่านะครับทุกคน เดินไปมัน มีความสุข ถ้าคนชอบเดินอ่ะ ก็ระหว่างทางนะ ไม่มีคนเลย มีแต่ผมคนเดียวนะ อยู่ที่นี่ เห็นไหม เดินไปครับ โอ้โห นี่ก็คือมัลดีฟจริง แต่เป็นทะเลสาบ <laughs> ทุกคน สวยมากทุกคน ว้าว เราเดินไปใกล้ๆดูนะ น่าจะสวย ที่สุดแล้ว นี่น่าจะเป็นธรรมชาตินะ แต่ว่าคนจีนทำขึ้นมาว่ะ <laughs> โอ้โห แต่ทะเลสาบมัน ใสอะ ฟ้าด้วย สีฟ้า สวยมาก ส่งใกล้ๆให้ทุกคนดู โอ้โห สามารถเดินลงไปได้นะทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ หินเขาขุก ลงมาครับ แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นทะเลสาบ สีใสๆครับ โอ้โห ที่นี่มัน สวยจริงๆอ่ะ ทะเลสาบนี้ชื่อว่าควางสือหูนะครับ เพราะว่ามีพวกหินใช่ไหม หินสร้างมาครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ ชื่อว่าจุ้ยเหมยกงลู่ ก็อยู่ข้างๆทะเลสาบอันนั้นนะครับ ขึ้นมาก็เห็นถนนเอส แล้วก็ ทะเลครับทุกคน ขึ้นมาก็เหนื่อยมากเลย ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้นะ แต่ได้วิวแบบนี้ มันดีเนาะ ได้สัมผัส วิถีชีวิต ของคุณ จูไห่ครับ ที่นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับจุ้ยเหมยกงลู่ครับทุกคน เดินลงไป ก็คือจุ้ยเหมยกงลู่ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มองเห็นทะเล อยู่ตรงกลาง ว้าว สวยมากทุกคน นี่นะครับทุกคน ทะเลอยู่ตรงกลางครับ โอ้โห สวยมากครับ ถ้าบอกว่าเหมือนมัลดีฟไหม ก็คล้ายๆกันนะ <laughs> สวยอ่ะแต่ก็สวยนะทุกคน แล้วเดินมาก็เหนื่อยอ่ะ เดินไป 10.5 กิโลถึงตรงนี้นะ ถ้าใครอยากเดินก็เดินมาได้นะครับทุกคน แล้วตรงไปอ่ะ ก็เป็น อีกที่เที่ยวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ เป็นจุดชมวิวสูงสุดนะครับ นี่ก็คือมัลดีฟประเทศจีนแต่อยู่ที่เมืองจูไห่ว้าวสวยมาก สวยไหมครับทุกคน อยู่ที่นี่โอ้โหอยู่ตรงกลางเลยทะเลตรงกลางครับแต่ลงไปไม่ได้นะ ผมว่าจุดนี้เหมือนมัลดีฟนะทุกคนโอ้โหสวยจริงๆอ่ะผ่านสายตาทุกคนต้องมานะ มาเห็นวิวแบบนี้ครับ ให้ทุกคนดูวิวอีกรอบหนึ่งโอ้โห เห็นปะ จุดนี้ห้ามพลาดนะ เกาะว่ายหลิงติงเต่าครับอยู่ที่เมืองจูไห่ครับ ยิ่งขึ้นมาดูวิว ยิ่งสวยอ่ะทุกคน นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ก็บอกแล้วทำไม จุดสูงสุดมันสวยขนาดนี้วะ <laughs> เห็นไหม นี่เป็นภูเขา แล้วฝั่งนี้ทะเล สุดยอด นี่นะครับทุกคนผมหมุนกล้องให้ทุกคนดูนะครับ ทะเล จูไห่ครับ ผมพูดได้เลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ไปทางชื่อว่าทิงเทายี่จ้านนะครับ แล้วเมื่อกี้เราก็คือ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เดิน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 ถึงตรงนี้เป็น ทะเลสาบแล้วก็จุ้ยเหมยกงลู่ แล้วก็ตรงนี้ก็ทิงเทายี่จ้านนะครับทุกคน แล้ว ถ้านั่งรถอ่ะ คือ100หยวนนะครับทุกคน100หยวนต่อคนไปกลับคือ10กิโล โอ้โห 你好，买4:50的。
你好，船票、身份证、买票的话。
OK，等一下。刚才爸爸下村ซื้อตั๋วนะทุกคน
4:50啊。
对，4:50。
好的。140啊，
好的。
现金我赏你都可以。
支付宝。如果外国人买的话，是不是他要拿护照才能买？
对对。
OK，好的，谢谢。
啊，今天4:50香洲港最后一趟的啊，提前10分钟排队登船可以了，
谢谢你。
不客气。
นั่นเลยครับ 4:50นะครับ ก็กลับไปครับ ถามให้แล้วนะครับทุกคน ถ้าทุกคนมาซื้อตั๋วคนต่างชาติก็คือใช้พาสปอร์ตนะครับ ก็มาซื้อได้นะครับทุกคน จะนั่งเรือกลับแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย。